สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องล็อคกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้ตอนนี้เนาะค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณหลายๆบ่ว่าสิเป็น FC เก่า FC ใหม่ กราบขอบคุณเป็นอย่างสูงที่ติดตามอย่างต่อเนื่องและก็ต่องวดเนาะมื้อนี้ล็อคกิ๊กสิพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของสามเซียนเนาะค่ะ ของเจ๊ตาพารวย ช.ชัยชาญ เจ๊ปากแดง ผู้ใดที่ยังรอคอยของเจ๊ตาพารวยอยู่กะมาเบิ่งในคลิปนี้เนาะ มาดูในคลิปนี้อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านเนาะค่ะ เบิ่งให้จนจบเป็นกำลังแรงใจให้กับแนวทางของทั้งสามเซียนพร้อมเนาะค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทางช่องล็อคกิ๊กพร้อมกราบขอบพระคุณหลายๆที่อุตส่าห์เข้ามาคอมเมนต์ให้เนาะอยากเบิ่งเซียนใด มักเซียนใดชอบเซียนใดคอมเมนต์เข้ามาได้เนาะค่ะแล้วก็กราบขอบพระคุณทั้งสามเซียนเนาะค่ะที่ให้แนวทางมาวางทางช่อง ก่อนที่จะไปเบิ่งตัวเลขแนวทาง ล็อคกิ๊กก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกทุกท่านบ่ว่าสิเป็นแนวทางของเซียน แล้วก็ FC แฟนคลับนะคะกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะเลขทุกตัวเนาะค่ะเอามาเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังเหมือนเดิมคือเก่าเช่นเคยค่ะงวดนี้เราก็ไปต่อกันยาวๆกับเจ๊ตาพารวย ช.ชัยชาญเจ๊ปากแดงกันเลยเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นให้แนวทางมาแล้ว เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาไปตามต่อต่องวดกับวันจันทร์ที่ 24 สำหรับลาวพัฒนากันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นแนวทางลาวพัฒนาของช.ชัยชาญเนาะใครที่ยังติดตามอยู่แล้วก็ตามต่อตามต่อเนื่องของช.ชัยชาญงวดนี้เข้าไปเต็มๆค่ะ เต็มจริงๆ เต็มอีหลีอีหลอสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ 05 แบบบ่ต้องกลับเนาะช.ชัยชาญนี่เพิ่นก็สายวิ่งสายรูดมาตั้งแต่เริ่มแรกที่ให้ตัวเลขแนวทางมาแล้วเนาะมื้อนี้งวดนี้เมื่อคืนที่ผ่านมาเนาะสำหรับลาวพัฒนาของเพิ่นเข้าไปที่ 05 แบบไม่ต้องกลับ 05 เต็มๆค่ะดีใจด้วยถ้าผู้ใดได้กับช.ชัยชาญกับลาวพัฒนาเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา ดีใจนำเด้อค่ะสำหรับแนวทาง ของช.ชัยชาญนี่ถือว่าเดินดีอยู่เนาะค่ะ เดินดีสุดๆอยู่ สายวิ่งสายรูดค่ะเพิ่นมีหลุดบ้างเข้าบ้างเนาะเดือนนี้ทั้งเดือนเนาะค่ะ ถือว่าเดินดีเดินดีอยู่ของเพิ่นเนาะไปเอาไปเบิ่งแนวทางต่องวดของเพิ่นกันเลยค่ะ เพราะว่าปังสุดๆแล้วต่องวดก็ขอให้ปังตามงวดตามต่อเนาะตามต่อแนวทางเหมือนเดิมคือเก่าค่ะ สำหรับลาวพัฒนาของช.ชัยชาญ งวดประจำวันจันทร์ที่ 24เนาะค่ะ แคปหน้าจอเอาเด้อสำหรับวิ่งรูดเพิ่นให้มามี 8 กับ 6 2 ตัว 6 หางให้มา 83 82 81 65 64 63 เน้นเจาะที่ 3 หางสำหรับ 2 ตัวมี 83 65 แล้วก็ 63 ค่ะ เลขเบิ้ลให้มา 88 กับ 66 3 ตัว 4 หางให้มา 865 864 863 แล้วก็ 886 เน้นเจาะที่ 2 หางสำหรับ 3 ตัวมี 865 แล้วก็ 863 ค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะ 3 ตัวเพิ่นเนาะค่ะ ใครจะไปต่อตามต่อกับช.ชัยชาญ กะแคปหน้าจอ เนาะค่ะ แล้วกับ ไว้พิจารณากับแนวทางวันจันทร์เนาะ ไปต่อของเจตา เจตาพารวย กับแนวทางดีๆที่เพิ่นให้มาเนาะกับขอบพระคุณหลายๆกับของเจตา เดี๋ยวถ้าเสียงเพิ่นดีเมื่อใดกลับมาเพิ่นก็คงสิมาลงในคลิปเพิ่นเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นเปิดช่อง YouTube ของ เพิ่นอยู่ของเจตาพารวย แต่ว่าช่วงนี้อาจจะใช้เสียงบ่ได้เพราะว่า มีปัญหาทางเสียงอยู่เนาะค่ะ เสียงอาจจะ เจ็บคออยู่เนาะ พักการใช้เสียงไปแน่ แต่ว่า ตอนนี้เพิ่น สามารถให้แนวทางมาได้ตลอดต่อเนื่องสะดวกแล้วเนาะค่ะ ผู้ใดที่รอคอยอยู่ก็ ติดตามกันด้วยนะคะกับเป็นกำลังแรงใจให้ทั้งเจตาแล้วก็ทางช่องล็อคกิ๊กด้วยนะคะกับขอบพระคุณหลายๆกับแนวทางที่เจตาให้มาเนาะ มันๆเฮงๆไปด้วยกันกับแนวทางใหม่ของเจตาเนาะ งวดที่แล้ววันศุกร์ที่ผ่านมาของเจตาก็เข้าไปที่ตัววิ่งตัวรูดเนาะค่ะ 2 ตัวอาจจะรูดไปให้มา77เบิ้ล77เนาะออก6776แต่ว่าสายวิ่งสายรูดก็ยังถือว่าเดินดีหลักร้อยเพิ่นก็มาเนาะหลักร้อยเพิ่นก็มา สำหรับแนวทางของเจตาพารวย กลับมา หายไป 2-3 งวดเนาะค่ะกลับมาของเพิ่นก็ยังถือว่าเดินดีเหมือนเดิมค่ะ เดินดีสุดๆสำหรับ ผู้ใดที่จับตามองที่เรียกร้องเพิ่นเข้ามาเนาะ ของเจตา ของเพิ่นขนาดห่างหายไป3งวด 3งวดเนาะที่เจตาบ่ได้ให้แนวทางมานะคะ มางวดแรกของวันที่21เมื่อคืนนี้ก็ยังถือว่าเดินดีบ่ถิ่มนะคะ2ตัวมาตัวยังเดินดีต่อเนื่องแล้วก็ต่องวดอยู่ ยังบ่หลุดเลยเนาะเดือนนี้น่ะ เดือนนี้ทั้งเดือนยังบ่หลุดเลยเนาะค่ะนี่ ยังไม่หลุด ไปต่อกับแนวทางใหม่งวดนี้ขอให้เข้าทั้งสองตัวสามตัวไปเลยเนาะค่ะสำหรับแนวทางกับเจ๊ตาพารวยที่เพิ่นให้มาวิ่งรูดลาวพัฒนาเพิ่นให้มามี1กับ3 1กับ3 สองตัวให้มาสี่หางค่ะ มี19 18 39แล้วก็38ค่ะเน้นเจาะที่สองหางก็คือ9 19กับ39ตัวเน้นตัวเจาะเลขเบิ้ลให้มา11กับ33 สามตัวสามหางให้มา139 138แล้วก็113ค่ะเน้นเจาะที่หางเดียวสำหรับสามตัวมี139ค่ะ139ผู้ใดจะไปต่อกับเจ๊ตาพารวยห้ามพลาดเนาะมีผู้ใดเฮงผู้ใดมานไปกับสายวิ่งสายรูด รูดคือรอดว่าซั่น FC พาวานเนาะแคปหน้าจอกับเจ๊ตาพารวยค่ะ ไปต่อไปต่อไปต่อของเจ๊ปากแดงเนาะค่ะ ของเจ๊ปากแดงกับลาวพัฒนาเมื่อคืนที่ผ่านมาของเจ๊ปากแดงรุดไปเนาะก็ต้องกราบขอโทษขออภัย FC แฟนคลับที่ติดตามอยู่ ของเจ๊ปากแดงนี่หลุดหลายงวดอยู่เนาะค่ะงวดนี้ขอให้เพิ่นกลับคืนมาเนาะของเจ๊ปากแดงกลับคืนมา กลับคืนมากับลาวพัฒนาวันจันทร์ที่24ตามต่อเนาะค่ะกับแนวทางที่เพิ่นให้มา แนวทางที่ให้มาลาวพัฒนาวิ่งรูดของเจ๊ปากแดงเนาะค่ะเพิ่นให้มามี8กับ1เด่นที่8เด่นที่1เนาะ1กับ8 สองตัว6หางให้มา83 82 81 19 18 17เน้นเจาะที่4หางสำหรับ2ตัวมี83 81 19 17ค่ะตัวเน้นตัวเจาะเนาะค่ะเบิ้ล88กับ11 3ตัว4หางให้มา819 817 816 881เน้นเจาะที่2หางค่ะ ตัวเน้นที่2หางมี819กับ881ค่ะ กันไว้ก็มี817กับ816เนาะสำหรับ3ตัวเพิ่นแคปหน้าจอคันผู้ใดสิไปตัวตามตัวกับเจ๊ปากแดง หรือกับเซียนใดกะเลือกเอานะคะ พิจารณาเอาสำหรับแนวทางลาวพัฒนาของเจ๊ตาพารวย เจ๊ปากแดงแล้วก็ของชอชัยชาญเนาะผู้ใดมักผู้ใดชอบ แคปหน้าจอเอาไว้ ไว้ไปพิจารณากับตัวเลขแนวทางกับวันจันทร์ ขอให้มันมาเฮงๆปังๆไปกับทั้งสามเซียนแล้วกันเนาะค่ะอวยพรให้มักเซียนใดจัดเซียนนั่นนะคะ เอาไว้เล็งเอาไว้พิจารณาเลขทุกตัวเหมือนเดิมคือเก่าค่ะ เอามาเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังเหมือนเดิมคือเก่าเช่นเคยเนาะเลขก็อาจจะมีเข้าไม่หลุดล็อกกี้ก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเด้อถ้าไม่เข้าไม่ปัง แต่ถ้าเข้าถ้าปังก็อย่าลืมเบิ่งคลิปให้ล็อกกิ๊กพร้อมเด้อค่ะ <laughs> แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับแนวทางทุกๆเซียนเนาะสามารถ ตามต่อตามติดไปกับทุกๆเซียนได้สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะล็อกกี้ก็ขออวยพรให้ FC มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็เฮงๆปังๆไปนำกันเนาะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ